สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้มีฟุตบอลสกอร์สูงต่ำมาฝากกัน สามคู่เช่นเคยนะครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอล เดเบโพคานนะครับระหว่างไลป์ซิกเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ คู่นี้นอกจากเชียร์แฟรงก์เฟิร์ตนะครับได้แล้วนะครับ คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะด้วยนะครับ เนื่องจากว่าฟอร์มของแฟรงก์เฟิร์ตช่วงหลังดีมากๆนะครับ เกมรุกดุนะครับ โดยเฉพาะโอมามามูดนะครับ ถือว่าฟอร์มเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยที่มาริโอเกอร์เซ่นะครับฟาเลชาอีบี้นะครับโอโกเอกิติเก้ก็เล่นดีทุกคนนะครับ เพราะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะยิงกันได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งไลป์ซิกแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตเพราะนั้นคู่นี้ไปสกอร์สูงนะครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับ
เล่นข้ามปีลุ้นข้ามปี สะสมรางวัลของคุณ ยิ่งเล่นมากยิ่งได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ไอโฟนเงินสดและอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท เล่นเลยที่
At B A A N T B.
เป็นฟุตบอลเดฟเบโพคานเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเกมระหว่างโคโลญจน์นะครับ วันนี้เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ คู่นี้แนะนำให้ไปสกอร์สูงอีกหนึ่งคู่นะครับ โคโลญนั้น ห้า นัดหลังสุดเล่นดีนะครับ พวกเขาชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง นะครับ ในขณะที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สอง แพ้ สอง แล้วก็เสมอ หนึ่ง ทั้ง สอง ทีมมีเกมรุกที่ค่อนข้างดีนะครับ โคโลญมีอองโตนี่โมเดสนะครับ ในขณะที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับมีอิบราฮิมมาชานะครับ แล้วก็ฟอเรียนนิเดอร์แลกเนอร์นะครับ เพราะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่าดูจากแฮนดิแคปนะครับ ผมเชื่อว่าโคโลญน่าจะบดเอาชนะได้ แล้วก็มีโอกาสที่ชนะด้วยสกอร์ที่อยู่ที่ประมาณ สองหนึ่ง นะครับเพราะนั้นคู่นี้ไปสูงได้อีกคู่หนึ่งนะครับ ปิดท้ายที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่าเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ วิลล่าอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ห้า เกมหลังสุดนั้นพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับ แพ้ถึง สาม เกมนะครับ แล้วก็เสมอ สอง เกม เกมล่าสุดนี่ไปเยือนเชลซีแพ้ขาดลอย ศูนย์สาม นะครับ วันนี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดต้องการแก้ตัวนะครับ วิลล่านั้นเห็นชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือสภาพความฟิตของนักเตะ ไม่ค่อยดีนักนะครับ เนี่ยที่เบรนท์ฟอร์ดเอง เกมล่าสุดถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไป สี่หนึ่ง นะครับ ทำให้เบรนท์ฟอร์ดช่วงหลังเล่นดีนะครับ ชนะบอร์นมัธ สามสอง เสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะเลสเตอร์ สี่หนึ่ง เกมรุกเบรนท์ฟอร์ดกลับมาดุดันนะครับ พวกมิเคลดามสการ์ดยอนวิซ่านะครับไบอันเอมเบเมเอมเบโมนะครับ เพราะนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่ามีโอกาสออกสกอร์สูงได้ เพราะว่าวิลล่าเป็นทีมที่เกมรุกพวกโอลิวัตกินนะครับมอร์แกนโรเจอร์จอห์นแม็กกินก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ผมเชื่อวันนี้วิลล่ายิงได้เช่นเดียวกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เกมรุกกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งก็มีโอกาสยิงได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แนะนำให้ไปสกอร์สูงนะครับ สุบสกอร์สูง สาม คู่วันนี้ก็จะมีคู่แอสตันวิลล่านะครับ คู่โคโลญจน์นะครับ แล้วก็คู่ไลป์ซิกเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ